สวัสดีครับผมวันนี้ Overseer มาคลิป Deck Profile นะครับผมของ Dungeon World กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นลูมิไนท์นิทานนี่ปะ โอเคครับผมก็เป็น หนูน้อยหมวกแดงเอมม่าคอนเซปต์นี้มาเป็นเรื่องเล่า story นิทานแล้วกัน เหมือนสโนไวท์คนแคระทั้งเจ็ดหรือเปล่า ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปเป็น การ์ดเลยเข้าโหมดการ์ดมาถึงใบแรกจะต้องเป็น item ก่อนมาถึงก็ต้องเป็นเล่านิทานนะฮะ นิทานที่เป็น item นะครับผมอาวุธนั่นเอง นิทานมายา XBBO นะครับผมอ่านงี้เปล่าน่าจะใช่แหละ เขาบอกว่าเมื่อ monster นิทานบนสนามของเรา จะถูกทำลายสามารถจะหนึ่งเลือด ถ้าจ่ายนำการ์ดใบนั้นเข้า soul แล้วก็มี text counter สามารถ ถ้ากดแล้ว call monster ไม่เกิน3ใบ จาก soul ของการ์ดใบนี้ลงช่องที่ต่างกันโดยจ่าย call cost 1ครั้ง1 turn soul guard เป็นนิทานที่แบบ นะ น่ารักเหลือเกิน SP พอกับกระดิ่งอาม่าเลย โอเคครับเราพอกับ item ไว้เท่านี้ก่อนก่อนที่จะไม่ได้ไปไหน มาถึงตัว main หลัก ของบัดดี้นะฮะที่เราเลือกวันนี้ เขาบอกว่าเมื่อการนี้โจมตีทำลาย monster ของคู่แข่งและสร้างความเสียหายให้กับพลังชีวิต คู่แข่งเลือกการ์ด1ใบบนสนามของเรา ดู3ใบนำ monster นิทานไม่เกิน1ใบ จากในนั้นเข้าสู่ soul ของการ์ดที่เลือก นำการ์ดที่เหลือลงใต้กอง เมื่อการ์ดนี้ถูกทำลายจั่วการ์ด1ใบ double attack น้องน่ารักเหลือเกิน อันนี้เป็นเซตของเขาเลย ฟิง อย่าลืมหาเก็บนะครับคุ้มค่ากับการเก็บเหลือเกิน PR ต่อไป เป็นไซส์3ไซส์3ใบแรกบอกว่า มังกรมายา Snow White Dragon นะฮะ ใส่2 gauge แล้วก็สามารถทำลาย monster นิทาน1ใบบนสนามของเราจ่าย2 gauge ถ้าทำ call monster 1ใบจากมือโดยไม่ต้องจ่าย call cost แล้วก็บอกว่าเมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามทำลาย การ์ด1ใบบนสนามคู่แข่งถ้าหากทำลายยิง1 life triple attack โคตรตีโคตรแรงเลยวู้ ตี 9,000 อันนี้มังกรมายา Red Cap Dragon นะฮะ2 gauge ใน turn ของเราสามารถทำลายนิทาน1ใบบนสนามจ่าย2 gauge call การ์ดใบนี้แบบไม่ต้องจ่าย call cost ถ้า soul ของ item บนสนามของเราเท่ากับ3ใบหรือมากกว่า บวก 4,000 บวก4 คี ตีทีเดียวตี7คี ตีแรงไปเลยนะฮะ ต่อไปเป็นน้องไซส์1 น้องใบนี้บอกว่าถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลาย rest การ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง เมื่อการ์ดใบนี้อยู่ใน soul ของไอเทม นิทาน monster นิทานไซส์3ทุกใบของเรา ไม่ถูก rest นะฮะผม กัน rest no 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 อันนี้ใบที่เหมือนมีปัญหาอยู่นะฮะ น่าจะ error text นะฮะ เขาบอกว่าถ้ามีไอเทมนิทานบนสนามของเรา monster นิทานทุกใบของเราได้บวก1 cri แล้วก็อีก text หนึ่งถ้าการ์ดใบนี้อยู่ใน soul ของไอเทมนิทาน หรือ มีจุดนี้ monster นิทานไซส์3บนสนามของเรา ไม่ถูกทำลายด้วย ผลจากการ์ดคู่แข่ง ใช่ใบนี้ป่ะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่น่าใช่ คนละใบกัน ขออภัย แต่ก็มีอยู่ เขาบอกว่าใบนี้ครับพรานป่าจอแดนนะใช้ยาวนะครับเขาบอกเมื่อการใบนี้เข้าสู่สนาม ถ้ามีนิทานใบอื่น บนสนามของเราเลือกใช้1 text จากต่อไปนี้นะฮะ เทคแรก charge gauge heal 1 life กับอีกเทคหนึ่งจั่ว จั่วหนึ่ง นะมันไม่4ใบหรอ โกเมนนี้ มี3ใบนะ ต่อไปเป็นใบแม่มดคนที่12นะครับผม เมื่อการใบนี้เข้าสู่สนามนำ1ใบจากมือของเราเข้าสู่ soul ไอเทมนิทาน ถ้าทำ charge gauge heal 1 life นอกจากนี้ถ้าการใบนี้เข้าสู่สนามด้วยผลของการ์ด จั่วหนึ่งมาจากเอฟเฟกต์การ์ดอะไรประมาณนี้ ถุยมาจากนิทาน แล้วก็ใบนี้แหละครับผม น่าจะใบนี้แล้วแหละ ชัวร์ เมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายนะฮะ เราได้ heal 1 life แล้วก็อีกเทคบอกว่าถ้าการ์ดใบนี้อยู่ใน soul ของนิทาน soul ของการ์ดใบนั้นจะไม่ถูกถอดด้วยผลจากการ์ดคู่แข่ง ความสามารถของการ์ดบนสนามของเรา และการ์ดใบนี้ไม่ถูกยกเลิก จำไม่ได้ว่าผิดตรงไหน ไปรอดู error text นะครับผม monster ก็ เหลืออีกนิดนึงก็หมดแหละ มาที่ เจ้าหญิงหิมะขาวคริสตานะครับผม เป็นฟอยล์เลยได้ไหมนี้นะฮะ เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนามสามารถ เลือก monster 1ใบจาก drop เราแล้วจ่าย1 gauge ได้ ถ้าหากจ่ายนำเข้าสู่ soul ไอเทมนิทานที่เราสวมใส่อยู่ แล้วก็อีเทคถ้าการ์ดใบนี้อยู่บนสนามของเรา หรืออยู่ใน soul ของไอเทมนิทาน monster นิทานใบอื่น ทุกใบบนสนามของเราได้บวก 4,000 บวก และ penetrate แล้วก็การนี้คนแคร์ทั้ง7นะครับผม ที่จะมีฟอยล์ในงาน Big Face แต่เลื่อนนะฮะ1 gauge เมื่อการใบนี้เข้าสู่สนามได้ heal 1 life นำไอเทมนิทานมากสุด1ใบจากกองการ์ดหรือ drop ขึ้นมือ ถ้าดูสับกองการ์ด ถ้ามาจากกองนะฮะ สับกอง คนแคะทั้ง7 ใบเวทบ้างมอนเยอะเหลือเกิน เขาบอกว่าการนี้เซตอยู่เป็นเวทเซตนะฮะไอเทมนิทานบนสนามของเรา ไม่ถูกทำลายนะฮะด้วยความสามารถคู่แข่งแล้วก็ การ์ดสามารถทำลาย monster นิทานหนึ่งใบ เป็น text counter ถ้าทำ charge gauge เธอละครั้ง เซตได้ใบเดียว บ้านขนมหวาน Wonder Princess วิว ต่อไปเป็นมายาคืองานมโนนะฮะผมเขาบอกว่าทำลาย monster หนึ่งใบ charge 4 gauge ไล่ได้ในช่วง attack phase ของแต่ละฝ่าย โอ้โห คนนี้มันชอบคนนี้เลย นั่นสินะ ไม่รู้เหมือนกันต้องไปดูการ์ตูน เขาบอกว่าจนจบ turn การนี้ จนจบ turn ไล่จนจบ turn ลดความเสียหายที่เราได้รับ ในครั้งต่อไปลง3หน่วย นอกจากนี้ถ้ามีนิทานบนสนามของเราเลือก1ใบบนสนามคู่แข่งจนจบ turn นี้ลบคีย์หนึ่งนี่เนี่ย แต่2ใบ ต่อไปนะครับเป็นทำลายนิทาน1ใบทำลายอีกฝ่าย1ใบทำลายการ์ดเลย แล้วก็เวทใบนี้นะครับผม ทีทามมายา สามารถใช้ได้มีนิทานบนสนามของเรานำ monster นิทาน1ใบจาก drop เราเข้าสู่ soul ของ item นิทานที่เราสวมใส่จากนั้นชาร์จจั่ว เย่ easy 2ใบ แล้วก็ใบนี้บอกว่าใช้ได้ถ้าเราสวมใส่ item นิทาน1เลือดดู4ใบบน นำ monster นิทาน จากในนั้นกี่ใบก็ได้เข้าสู่ soul item นิทาน ที่เหลือ เรียงใต้กล่อง ในพาน แล้วก็ miracle นะฮะผมจิ้มคุณลักษณะ1ใบ search size monster size 3หรือ item นะฮะไม่เกิน1ใบขึ้นมือใส่3ใบ โล่ บอกว่า ในการโจมตีของคู่แข่งสามารถใช้ได้ถ้ามีนิทานบนสนามยกเลิกโจมตีนอกนั้นทำลาย monster นิทาน1ใบบนสนามของเราถ้าทำลายจั่วการ์ด1ใบฮิว2 life โอ้โหใบจั่ว แล้วก็ใบนี้บอกว่านำ monster นิทาน1ใบบนสนามของเรา นำ1ใบ บนสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ gauge และจั่วการ์ด2ใบ ทำลาย monster นิทานชั้น1จั่ว2โอเคครับผม สำหรับเอมม่า ก็มีเท่านี้ ขอจบไปด้วย SP 8 ใบ มีอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับ ไปละ บ๊ายบาย
ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ